เอาแล้วครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งอยู่ในช่อง PDAVETV เช่นเคย วันนี้เราอยู่ในประเทศ Private City กันอีกแล้ว วันนี้นะผมจะมาพาไปดูงานจกปูนนะฮะ แล้วก็ขโมยน้ำมันนะฮะในประเทศ Private City สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะสำหรับคนที่รู้แล้วไม่เป็นไรพี่จะสอนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าในประเทศ Private City มันจกน้ำมันจกปูนตรงไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ก่อนเลย ไป พี่ mark ไว้ให้แล้วกันนะฮะ มันจะอยู่แถวๆเนี้ย อ่า อยู่แถวเนี้ยท่าเรือแถวๆเนี้ยแหละ อ่ะ ตรงเนี้ยแถวเนี้ยแหละ เนี่ยตรงเนี้ยจะมีพวกจกปูนจกน้ำมันเยอะ โอเคป่ะ เราไปดูสถานที่แรกกันเลยดีกว่า มันก็จะมีจกปูนอยู่ตรงนี้นะ ด้านซ้ายนี่ เราสังเกตเลยนะฮะ จะมีผ้าคลุมสีดำทุย สีน้ำเงินนะฮะ แต่อันนี้ อันนี้จะไม่ใช่นะครับ วันนี้จะไม่ใช่ที่จกปูนนะ ปูนมันไม่ได้อยู่ในนี้นะ มันอยู่ตรงข้ามครับ มันจะอยู่ตรงนี้ อ่า มันจะมีปูนนี่เห็นปูนไหม นี่ที่ขโมยปูนหรือว่าจกปูนนั่นเอง แล้วก็ทำการกด E นะฮะ อ่า มันบอกว่าแจ้งเตือนขณะนี้ระบบจกปูนถูกปิดอยู่นะเขาอะไรมันบอก กรุณารอกรมตำรวจเปิดให้จกปูน What มีแบบนี้ด้วยเหรอ โอเค เราไปดูสถานที่ต่อไปเลยดีกว่า มันก็จะซ่อนๆอยู่แถวๆนี้แหละ เพราะเขามีคำใบ้อยู่ในดิสนะ เราก็ขับหาเรื่อยๆ แถวเนี้ยมันมีมีเยอะ เลาะไปเรื่อยๆนะฮะ เลาะไปเรื่อยๆ มันก็จะมีพวกจกน้ำมัน จกปูนอยู่แถวเนี้ยแหละ แล้วก็เราก็เจออีกลูกหนึ่งแล้วอยู่ตรงนี้ เนี่ยแหละ สำหรับใครที่มาประเทศ Private City นะครับ ย้ำเลยดูคลิปนี้เลย สถานที่จกปูนน้องๆหวังว่าทุกคนน่าจะชอบ นี่จกปูน แต่มันจกไม่ได้สิตำรวจเขาปิดอยู่อะเราต้องรอเวลานะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหนนะ เขาน่าจะกันคนแบบว่าที่แบบว่าชอบจกกันเยอะๆประมาณนี้มั้ง จกกันแบบว่าเฟ้อ ต่อไปด้านในก็น่าจะเป็นน้ำมันปะ ไม่แน่ใจอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยเลย เข้าร่องเลย ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำมันนะ ขโมยน้ำมันกับขโมยปูน ใช่ปะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะว่าใช่หรือเปล่า อ่ะลงก่อน ใช่ไหม อ่ะใช่ครับอันนี้คือขโมยน้ำมันนะฮะ ขโมยน้ำมันก็ไม่ได้ต้องรอตำรวจอะไรเนี่ยต้องรอกรมตำรวจเปิดเหมือนกัน อ๋อ ก็ช่วงนี้นะก็ต้องน่าจะได้ทำงานบอกว่าถูกกฎหมายไว้ก่อนสำหรับใครที่อยากทำงานผิดกฎหมายมันต้องรอ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแจ้งเปิดตอนไหนนะเหมือนเราต้องมาสุ่มเอาปะ น่าจะสุ่มเอาอะ บางตู้นะตู้น้ำมันตู้เนี้ยถังน้ำมันในเนี้ยมันจะมีให้ขึ้นกดอะแต่อันนี้ไม่มีมันจะมีเฉพาะบางตู้ มันน่าจะมีเวลาเปิดให้จกอยู่นะผมว่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อไปดีกว่าเลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆน่าจะได้ข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นดูอะว่าฝั่งนู้นมีหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ส่วนใหญ่ก็ที่มาจกก็จะอยู่ฝั่งเนี้ย <laughs> อู้โอ้ยพังหมดรถ ไม่มาเดี๋ยวเราเลาะไปดูเรื่อยๆ น่าจะมีอีกไหมตรงนี้ผมว่า มีไหม มีไหมโอ้โอ้ยับยับพังหมดรถ เกินเกินโอ้ยเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นดีกว่าว่ามันจะมีหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่ผมจะมาก็จะมาอยู่แถบแถบนี้แหละ มันข้ามยังไงวะมันต้องข้ามสะพานเหรอ มันมีสะพานข้ามไปไหมอ๋อมันมีนี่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  ว้าว ดูดิดูดิดูดิมีไหมมีไหมตรงนี้มีไหมอันนี้ได้ปะ โอเคประตูหายอ่ะอันนี้ก็ ขโมยได้นะฮะจกน้ำมัน ก็อย่างที่บอกนะฮะ <laughs> มันโดนตำรวจปิดอยู่มันไม่สามารถจกได้ โอเคต่อไป เลาะกันไปเรื่อยๆกันตามไปจอ อันนี้ได้ปะวะลูกเล็ก ลองลองดูนะฮะ มันคงน่าจะไม่มีให้เยอะหรอกมั้งมันน่าจะมีกระหย่อมกระหย่อมอ้าวอันนี้ก็ได้ รู้สึกว่าขโมยน้ำมันเยอะกว่าเยอะกว่าจกปูนอีกอะ โอเคต่อไปครับต่อไปรถจะพังไหลพังไหลแล้วซ่อมก็แพงแพงเอา ลงก่อนลงก่อนขึ้นผิดด้านวัด มาต่อครับอ๋อมันข้ามฟากได้แค่นี้ ถ้าเกิดเราจะข้ามไปฝั่งนู้นก็ต้อง ขึ้นสะพาน โอ้สูงเกินเราต้องกลับรถไปโคตรไกลเลยนะ โอเคเลาะดูเรื่อยๆเลาะดูเรื่อยๆว่ามีไหมมันมีไหม อันนี้ไปได้ปะวะ โอ้ย อ๋อนี่อะไรเนี่ย น่าจะไม่มีละต้องไปดูฝั่งนู้นข้ามไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราเหลือตรงนี้ที่ยังไม่ได้เลาะไปดู มีอะไรไหม มีอะไรไหมดีนะรถเราคันเล็กนะฮะมันซิกแซกได้สบายชิวๆ อันนี้อะไร มีไหม เฮ้ยด้านในนี้คืออะไรอ่ะ ไปดูกันไปดูกัน อะไรมันเนี่ยไซต์งานก่อสร้าง เอ้ย ตรงนั้นอะไรวะเนี่ย เอ้ามีเรือจอดอยู่ขึ้นได้ปะวะ ไม่มันเรือใครวะเนี่ย ฮึบ ว้าว ต่อครับต่อปะ <laughs> รถหายประตูหายไปข้างหนึ่ง เจดูเดเด้ มีไม้มีไม้มีไม้มีอะไรไม้โอ้นี่กองอะไรเนี่ยกองทรายเหรอโอ้โหอุ้ย พัง อ๋อนี่อะไร เฮ้ย ฝั่งนู้นน่าจะมีอะไรแน่ๆเลย แล้วไปไงวะ น้ำลึกไหมเนาะลงไปนี่น่าจะจมเปล่าเนี่ย น่าจะ โอ้ขยะเยอะชิบหายเลยไวเล่น ลงได้ปะ อ๋อลงได้ครับไม่เป็นไร แต่ว่ามันจะขึ้นตรงนี้ยังไงวะเนี่ย มันจะขึ้นไงวะ เลาะไปก่อนละกันมันน่าจะมีทางขึ้นให้อยู่อะ ยาวไปยาวไป มีไหมมีทางขึ้นไหมอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง น่าจะขึ้นได้ตรงนี้ วับ รถมินิของพี่นี่ไปได้ทุกที่ฮะ โอเคเรามาดูอีกท่าเรือตรงนี้กันดีกว่าว่าจะมีอะไรหรือเปล่ามันเข้าไปได้ปะวะ เอาเข้าไปได้ชนเลยนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าไปดูหน่อย อ้าว อ๋อน่าจะลงได้หรือมั้งรถมินิของพี่มันไปได้ทุกที่ อ้าวติด ไม่ได้ โอ้โหมันน่าจะมีทางให้เหินเนาะเอาแล้วประตูปิด น่าจะได้ไปดูอีกทางหนึ่งนี่ทางนี้เข้าได้ปะ เข้าได้เข้าได้เอ้ยเฮ้ยข้ามฟากครับข้ามฟาก เอ้ยยะ ตรงนี้มีอะไรไหมท่าเรือ โอ้ ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย มามาดูข้ามฟากอุ้ย เอ็ด เอ็ดเอ็ดเราเห็นแสงสว่างอีกแล้วอะตาตาปะจอ เออเราเห็นอีกแล้วอะนี่ครับนี่เราเจออีกลูกอุ้ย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 ไม่รู้ว่าจกได้หรือเปล่านะ แต่ว่า มันเป็นแสงสว่าง โอ้ยังเยอะยังเยอะโอ้ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีไวรุ่นโอ้สองลูกติดติดเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหจ้าไปเลยโอ้โหต้องแบบนี้สิวัยรุ่นโคตรเยอะของโคตรเยอะเลยครับ โอ้โห ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยละกันอาเช เออแอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อยละกัน โอเค ตอนนี้ก็มีอยู่อุ้ยสามลูกเลยไม่ใช่สอง สามสี่โอ้ยตรงนี้เยอะเยอะเยอะ โอ้ยยา เสียจุยอ่ะมันไม่สามารถจกได้อยากจะลองกันนะอยากจะหนีตำรวจด้วยมินิคูเปอร์ของพี่อ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ สี่อันครับท่านพี่น้องครับมีอีกไหมน่าจะน่าจะมีอีกว่าผมไม่แน่ใจนะแต่ต้องดูก่อน น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้ง ต้องต้องเลาะดูไปเรื่อยๆว่าจะมีอีกเปล่า ไปเลาะต่อไป มีไหมมีไหมมีอีกไหม น่าจะมีเยอะเลยอะผมว่านะ เอียด เราไปดูตรงนู้นก่อนดีกว่าเหมือนจะมีอะไรแปลกๆนี่อะไรวะนี่น้ำมันเหรอ ว้าว ไม่มีอะไรเลยครับ มันน่าจะมีให้จกน้ำมันอีกแล้วมั้งตรงนี้ ต้องหาถังแดงๆอยู่ตรงไหน อุ๊ย อุ๊ยยับ เนี่ยตรงนี้เราดูแล้วเราก็ไปดูตรงนู้นต่อ ที่ดูดูคร่าวๆนะมีประมาณเกือบ สิบที่อ่ะ อันนี้ได้ป่าวะ เอาลงรถสิวะเออ ฮึบอันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่มีครับถ้าต่อยมันจะระเบิดไหม <laughs> ไปต่อ เออเข้าห้องน้ำได้ไหมเนาะ อืมอืมประตูแม่งล็อก ต่อครับ มีไหมมีไหมเอ๊ะ ซอยเล็กๆแบบนี้น่าจะมี มีไหมอืมไม่มี มีไหมไม่มี โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงข้ามกันดีกว่า ตรงนี้ดูแล้วเราก็ไปดูตรงนี้ต่อ ตรงนี้น่าจะมีอีกอะผมว่าเข้าไปได้ปะวะ ไม่มา เอ๊ะตรงนี้ก่อนละกัน มีไหมอันนี้ท่าเรือ มีไหมไปได้ปะวะน่าจะไปได้นะ <laughs> เราไปได้ทุกที่อยู่แล้ว อ๋อโอ้ยรถตกน้ำ โอ้ย มีไหมมีไหม ไม่ไม้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองลูกติดเลย นี่เจออีกสองใช่ไหม น่าจะใช่เอ้ยสองอันครับ สวยต้องแบบนี้สิโหโคตรเยอะฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะฝั่งนู้นอีก โอ้โหต้องแบบนี้สิไวรอน อันนู้นใช่ป่าวอันนู้นไม่ใช่ ต่อต่อโอ้เยอะเยอะมากของมาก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  ไม่อีกมาไม่อีกมา เฮ้ย นี่ไปได้ป่าวะ ฝั่งนี้เราไปดูเลยใช่ป่าวะ เอ๊ะ อะไรอยู่ตรงนั้นนะ มันคืออะไรนะต้องเราต้องไปดูหน่อยแล้วล่ะ <laughs> อ่ะแล้วมันก็ขึ้นยังไงวะขึ้นไม่ได้เอาปีนดิวะ เอากระโดดขึ้นไปดิเอาจะบอกว่ารั้วหนามเหรอขึ้นไม่ได้อะ โอ้โหจบแล้ว ชนแม่งเลย เอา <laughs> แข็ง มันเข้าไปไงวะ โอ้ยตรงนี้ก็ไปไม่ได้เดินไปละกันจอดไว้ตรงนี้ก่อนตรงนี้เรามาแล้วด้วยว่ะแต่เราไม่เห็นอะ อยู่ตรงนี้ <laughs> น่าจะใช่นะผมว่านะมันมีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ น่าจะเดาไม่ผิด ใช่ปะ อ่ะใช่เราเจออีกลูกหนึ่งครับ เฮ้ยขึ้นไปข้างบนได้ปะวะเราไปชมวิวข้างบนกันดีกว่า กระโดดได้ปะฮึบ นี่ไปแล้วเดฟโซโค ฮึบ เอาวิ่งครับวิ่งไปครับเจาะเจาะจิกเจาะจิ ฮึบฮับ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  ฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาติดเอาติด เอาติด เอายอดครับ เอาขึ้นไม่ได้เอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยหัวละเสียวเฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ ตอนนี้ฮะก็เราก็มาอยู่ตรงน้ำมันนะฮะ ข้างล่างคืออะไรอะ ถังเปล่าว่าหรือน้ำมัน น่าจะมีน้ำมันนะ โอเค ตอนลงเนี่ยลำบากแน่ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายโอ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยเกือบตก เอาเอาเอา เอาเอาแล้วเรื่องของเรื่องแล้วเอ้ยได้ได้ได้ลงได้ โอ้วับนี่ถ้าลงอย่างเฟี้ยววับเอ้าโอ้ย <laughs> ดีไม่ตาย โอเค ตรงโน้นมีไหมเนาะมีอีกไหมเอาเอาเอา ฮึบฮึบ ฮึบ อายา เอารถอ๋อรถอยู่โน่น เดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกรอบหนึ่งอีกนิดนึงแล้วกันว่าจะมีไหมหรือว่ามันจะมีแค่โซนนี้แต่เยอะจริงนะฮะที่จกปูนเยอะมาก เดี๋ยวสายไฟเนี่ยรอ อี พี หน้าแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ ขอสักเออห้าสิบไลค์ก็ยังดีนะฮะดีใจสุดยอดแล้วอะ เอ๊ะนั่นกองอะไรอะ มีไหม โซนฝั่งนี้เป็นน้ำมันไงมันก็น่าจะเยอะ แต่เห็นปูนเยอะกว่าน้ำมันนะ ไม่ไหม อืมเอ้ยแล้วฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นเราไปยังวะ น่าจะไปแล้วอ่ะ นี่อะไรกันนี่อันนี้น้ำมันปะวะ เดี๋ยวดูก่อนโอ้ถังใหญ่เกินใช่ปะวะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีไม่มีอะไรเลยครับถังเปล่าเอออ๋อผิดด้านผิดด้าน เออเออ เออลองไปว่ายน้ำหน่อยละกัน พี่เดฟไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันนะฮะมาอาบน้ำหน่อย สู้ซ่าหน่อย โอ้ โอ้น้ำเขียวชิบหายเลย เอาเอาชิบหายแล้วเราเราเราขึ้นยังไงวะเนี่ยเอาขึ้นได้เกือบแล้ว แล้วใครแม่งมาทิ้งขยะแถวนี้ก็โคตรเยอะเลย ไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วไปต่อ ไม่ไม้โอ้ยว่ารถน่าจะได้พัง รถจะพังแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่รู้จะเสียตังค์เท่าไหร่ มีไหมมีไหม อืม แอด โอ้แถวนี้ก็ ดูว่างๆดูแล้วอุ้ย คลื่นลมแรงคลื่นลมทะเลแรงแรง น่าเล่นน้ำน่าเล่นน้ำอุ้ย ไม่ใช่ตาฝาด มีไหม มีไหม มีอีกไหม โยโฮโยโฮ เอ๊ะนี่มันอะไรกันนะเราเจออีกแล้ว อ้าวลงไม่ได้ เราเจอกันอีกแล้วนั้น อ้าว อ้าวอ้าวอันนี้ไม่มี ปกติมันจะมีนะ เราตาฝาดป่ะ คนละลูกป่ะวะ ไม่มีอันนี้ไม่มี เอาขึ้นผิดด้านขี้เกียจกด เค อันนี้ไม่มีอ่ะ แปลว่ามันจะมีแค่เฉพาะบริเวณนั้น เรานี่เลาะเลาะทุกด้านนะฮะ ตรงโน้นมีไหม มีไหม นี่อะไรนะ มีไหมอันที่ไม่รู้ว่ามีเปล่า แต่ว่าโซนนี้น่าจะไม่มีแล้วฮะแต่ว่ามันมีรูปปูนขึ้นนะ น่าจะมีเฉพาะโซนนู้นแหละ ไป ด้านในมีไหมด้านในด้านในมีไหม อืมเอียด มีไหมไม่มี อันนี้ลงไปเล่นน้ำได้ไหมเนาะ ยูฮู เฮ้ยทางเหิน ตั้งหลักก่อนละกัน Let's go ยูฮู อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว นรกแล้ว อ้าว ขับดีๆไม่ชอบชอบแบบพิสดาร อ้าว รถติด <laughs> เอานรกแล้วอ่ะไอ้ยา ชี้หายแล้วครับท่านผู้ชมลากได้ปะวะ เฮ้ยลากได้ลากได้โอเคไม่ติดไม่ติดลาก เออไปต่อไปต่ออืมเกือบไปแล้ว อุ้ย airdrop สุดพิเศษ ต่อต่อ อือหือ มีไม้ตรงนี้ น่าจะไม่มีแล้วผมว่าน่าจะมีแค่เฉพาะโซนตรงนู้นอ่ะ เราก็มาเที่ยวชายหาดกันก่อนละกัน อ่ะช่วยที่มันเป็นท่าเรือฮะไม่ใช่ชายหาด โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะหวังว่าน้องทุกคนน่าจะรู้จุดจกปูนจุดจุดจกน้ำมันแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย